สวัสดีชาวจิตอาสาทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกับโรงเรียนที่ 190 โรงเรียนดอนทองราชวิทยาหมู่ 10 ตำบลโพตลาดแก้ว อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีนะครับข้อมูลถูกส่งมาโดยคุณครูเพนแสงอิ่มนะครับเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองแอดมินเห็นสภาพโรงเรียนก็คือตั้งใจที่จะไปตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าไปมอบทุนให้กับจังหวัดอื่นๆอยู่ก็เลยล่าช้า 2 เดือนบอกครูเพนว่าจะไปตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้วนะครับโอกาสนี้เราเพิ่งได้ไปครับวันอาทิตย์ที่ 2 ที่ผ่านมานะครับก่อนที่เราจะไปเราก็เห็นว่านะครับโรงเรียนนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าหลังจากที่โพสต์ข้อมูลของโรงเรียนไปเนี่ยครับถึงณปัจจุบันนี้มีผู้กดไลค์200 กว่าคนนะครับคอมเมนต์ก็เกือบ 50 แล้วก็ที่น่าตกใจก็คือยอดแชร์ 566 ครั้งนะครับมีคนเข้าดูเนี่ย 77,000 ได้รับความสนใจเยอะจริงๆและเราก็ถือโอกาสนี้ได้มาที่โรงเรียนนะครับการเดินทางมาที่โรงเรียนก็ไม่ยากนะครับลพบุรีถนนดีมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทางเข้าของโรงเรียนอาจจะต้องสังเกตนิดนึงนะครับก็คือถ้าไม่สังเกตก็คือขับเลยไปแล้วเลยอีกนะครับอันนี้ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือเราเองเราก็เลยครับเราก็เลยโรงเรียนไปแต่ไม่ไกลนักนะครับโอเคฮะทางเข้าโรงเรียนก็จะประมาณนี้ทางเข้าถึงโรงเรียนก็จะไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตรงหน้าโรงเรียนเนี่ยดูเล็กๆนะครับไม่เป็นที่สังเกตเท่าไหร่ก็จะขับเลยไปอีกข้อมูลของโรงเรียนดอนทองราชวิทยานะครับเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2516 โดยนายบุญนาคเอมถมยาครูใหญ่นะครับครูใหญ่โรงเรียนบ้านดอนทองเป็นผู้ดำเนินการก่อตั้งตามกฎหมายโดยได้รับความร่วมมือกับประชาชนในหมู่บ้านบริจาคร่วมกันเพื่อเป็นการช่วยให้เด็กในท้องถิ่นของหมู่บ้านดอนทองที่ไม่มีโอกาสเข้าไปเรียนในตัวเมืองเพราะครอบครัวมีฐานะยากจนได้เล่าเรียนนะครับต่อมาได้มีเด็กชาวเขาติดตามผู้ปกครองมาทำงานใกล้ๆหมู่บ้านเด็กก็ไม่ได้เรียนหนังสือก็เลยชวนผอ.บุญนาคเนี่ยก็เลยชักชวนเด็กๆให้มาเรียนนะครับแล้วก็บอกต่อๆกันไปยังชนเผ่าที่อยู่บนดอยอยู่ในเขาซึ่งก็เป็นเด็กกำพร้าเป็นเด็กยากจนไม่มีโอกาสเรียนได้มาศึกษาเล่าเรียนที่นี่พักที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำนะครับดำเนินการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับครูและบุคลากรมีทั้งหมด6คนจำนวนนักเรียนเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนนะครับเพราะว่านักเรียนใหม่ยังไม่มานักเรียนเก่าคงเหลือเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยม17คนนักเรียนปวช16คนประถม4คนรวม37คนซึ่งปัจจุบันเหลืออยู่36นะครับที่พักอยู่ที่โรงเรียนปัจจุบันโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลพบุรีเป็นค่ารายหัวต่อคนต่อเดือน 1,080 บาทนะครับซึ่งรวมเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดทำให้โรงเรียนขาดแคลนทุนทรัพย์ในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนและหอนอนมีหอนอนด้วยนะครับก็คือว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเอกชนนะครับไม่ใช่โรงเรียนของรัฐบาลนะครับซึ่งเขาจะยุบไม่ยุบก็เรื่องของเขานะฮะความต้องการความช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับ 1. ปรับปรุงและซ่อมแซมอาคารและห้องเรียนหอนอนสนามหน้าเสาธง 2. เครื่องนอนนะครับก็มีที่นอนหมอนมุ้งผ้าเช็ดตัวเครื่องใช้เครื่องอาบน้ำต่างๆนะครับก็คือสามารถบริจาคได้เลยนะครับ 3. ข้าวสารอาหารแห้งและโดยเฉพาะเครื่องปรุงนะครับ 4. เครื่องทำน้ำเย็น 5. เครื่องตัดหญ้ามีดกรรไกรตัดกิ่งไม้ถังขยะอื่นๆนะครับไม้กงไม้กวาด 6. งบอาหารกลางวันหรือจะมาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆก็ยินดีทางโรงเรียนยินดีต้อนรับนะครับ 7. ทุนการศึกษา 8. เสื้อผ้าธรรมดาหรือชุดนักเรียนสามารถบริจาคได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้ที่ ครูเพิ่มศักดิ์นะครับผู้จัดการนะครับผจก.คงเป็นผู้จัดการนะฮะ 0981591469 นะครับหรือว่าติดต่อที่ครูเพนนะครับครูเพนเป็นครูที่ดูแลก็แทบทุกอย่างเหมือนกัน 0926398956 นะครับข้อมูลที่ถูกส่งมามีแค่นี้นะครับแต่ว่าหลังไมค์เนี่ยคือครูเพนก็เล่ารายละเอียดให้ฟังเยอะมากๆนะครับว่า มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเราไปฟังสัมภาษณ์ของผอ.บุญนาคผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะครับแล้วก็ครูเพนกันเลยครับ
ผมนายบุญนาคเอมถมยาเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนนี้ทั้งหมด
ครับ
คือที่ผมมาอยู่เนี่ยนะตั้งแต่1 มิถุนา 01ผมมาอยู่โรงเรียน
2501
ประถมโรงเรียนประถมแต่ก่อนนี้ไม่มีโรงเรียนที่ท่านเห็นอยู่นี้ไม่มีเลยอาคารเรียนไม่มีผมมาก่อตั้งโรงเรียนอยู่ แล้วว่าหมู่บ้านดอนทองดอนกระต่ายที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ ยากจนแล้วคนนี่ไม่ค่อยจะนั่นทางที่ท่านเห็นอยู่ทุกที่ปัจจุบันเนี้ยถนนหนทางนี้สร้างใหม่ทางนั้นแต่ก่อนไม่มีมีเป็นลูกลังลุยหัวขนาผมมาเป็นครูอยู่โรงเรียนนี้ตั้งก็ไม่มีอะไรเลยมีเด็กทั้งหมด12คนแล้วมีครูคนเดียวคือผมทำโรงเรียนประถมจนกระทั่งเติบโตมาพอสมควรมีเด็ก
500-600 คน
ประมาณ 500-600 คนตอนนั้นผมมาในตำแหน่งผู้รักษาการแทนครูใหญ่พอเด็ก 400-500 คนขึ้นมานี่เขาก็ให้เป็นอาจารย์ใหญ่ผมได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านดอนทองทำมาจนกระทั่งเด็กเนี่ยพอปี 10นะผมก็ตั้งโรงเรียนมัธยมขึ้นพอตั้งโรงเรียนมัธยมขึ้นเนี่ย
ไม่ ถ่าย ถ่ายวิดีโอมูล
ก็มีเด็กที่เรียนอยู่เนี่ยนะที่เรียนอยู่ก็ไม่มากเท่าไหร่พอมาปี 16 ผมก็ตั้งโดยถาวร
อ่า
ไอ้ที่คำว่าตั้งเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าผมทำเองนะ
ครับ
ราชการทำให้คือเราขออนุญาตแล้วก็ตั้งเป็นโรงเรียนขึ้นมาแล้วก็สร้างอาคารที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะสร้างอาคารเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้เด็กได้เรียนเพราะเด็กทั้งหมดไม่มีโอกาสไปเรียนในเมืองสร้างตรงนี้ขึ้นมาเด็กก็โตขึ้นมาหน่อยก็ส่งไปเรียนในเมือง
อืม อ่า อืม
พอเด็กได้เรียนในเมืองแล้วก็เติบโตขึ้นจนกระทั่งลูกศิษย์ลูกหาก็ไปได้ดิบได้ดีนะคือเรียนต่อไปจนกระทั่งนั่นก็สามารถเรียนไปได้จนประสบผลสำเร็จโรงเรียนที่ผมตั้งระดับมัธยมเนี่ยเป็นการตั้งให้ปราชญ์ในที่ดินของผมเองแล้วก็โรงเรียนก็ตั้งเองคนเดียวนะครับเป็นโรงเรียนที่ผมตั้งเองรวมทั้งประถมก็เป็นที่ดินของผมเอง
ครับ
เพราะโรงเรียนที่อยู่นี่ไม่มีที่ดินต้องอาศัยศาลาที่เขาหมู่บ้านเขาเผาผี ก็เลยตอนนี้ผมก็มาตั้งในที่ดินทั้งหมด8 ไร่แล้วก็ขยายมาจนให้เด็กมันได้มีโอกาสเรียนขึ้นก็จนกระทั่งมีถึงม.3 พอจบม.3 แล้วเราก็พยายามคือถ้าเด็กคนไหน นั่นก็ ส่วนมากนะครับก็ทำก็ส่งไปเรียนม.4 ม.5 ม.6 หรือไม่นั้นก็เรียนปวช ปวส ถ้าพวกที่เรียนม.6 มีโอกาสก็ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเทพสตรี จบครูออกมาก็มาเป็นครูอยู่ในนี้บ้างเด็กผมสามารถไปได้จนกระทั่งไปเป็นรองผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยศิลปากรบางคนก็ไปอยู่กอรมนไปอยู่ ชนประทานอะไรเหล่านี้นะ
เรียกว่า รับราชการในกระทรวงต่าง
ครับรับราชการทั้งเยอะครับส่วนมากจะรับราชการเกือบหมดแล้วเด็กพวกนี้ก็เป็นคนกตัญญูรู้คุณนะครับก็มาเยี่ยมผมบ่อยๆ
ๆอืม เด็กๆที่จากไปจากที่นี่เติบโตก็มาเยี่ยมโรงเรียนแล้วก็อาจจะมาช่วยพัฒนาโรงเรียนด้วย
เยี่ยมผมอย่างเดียว
<laughs> เออ
เขาจะเอาอะไรไปพัฒนาไม่มีหรอกครับแค่มาดูแลก็ดีผมไปแล้วเพราะว่าการพัฒนาอะไรเนี่ยมันต้องใช้เงินปัญหาที่ใช้เงินระยะแรกๆผมสร้างโรงเรียนเอกชนขึ้นมานี่ก็ต้องใช้เงินมากเป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่อยชั่วแล้วครับ
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
ทุกคนก็ช่วยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้โรงเรียนนี้อุดมการณ์จริงๆก็คือไม่เก็บค่าเล่าเรียนไม่เก็บอะไรทักอย่างเดียวละแม้แต่กระทั่งเสื้อผ้าหนังสือหนังหาอะไรนี่เราจัดหาให้
อืม จัดหาได้ยังไงอะครับไม่ว่า
ผมก็ซื้อไง
ว่าโยมมีงบประมาณไหมในส่วนนี้
งบประมาณรัฐบาลไม่ได้ช่วยไม่ได้อะไร
อ่า
เงินเดือนผมไงครับ
อ๋อเงินเดือนโยม
ครับผมเป็นครูใหญ่อยู่ที่โรงเรียนไอ้ประถมเนี่ย
อ๋อ
มีเงินเดือนก็ 30,000 กว่าบาท
อ๋อ
บำนาญนะครับ
ครับผม
บำนาญ 30,000 บาทผมก็ใช้ในจำนวนนี้ไป เพื่อเด็กนะทุกอย่าง
ก็คือ อุทิศให้กับที่นี่เลย
ครับอุทิศให้ทั้งหมด
โอ้สุดยอดเลยสุดยอด
แล้วก็ หมายความถึงว่าเราให้เด็กเนี่ยให้เปล่าถ้าสมมุติว่าเขาจะมาเรียนกับเราเนี่ยเขาจะบอกมาให้ไปรับด้วย
หมายถึงเขาจะติดต่อมาหาโยมแล้วก็บอกว่าอยากจะมาที่นี่
ครับครับเขาติดต่อมาตอนนี้ผมก็มีครูเพนเนี่ยเป็น
หัวเรี่ยวหัวแรง
หัวเรี่ยวหัวแรงคือเป็นคนรับติดต่ออะไรต่ออะไรเนี่ย
เอ่อ
นะครับก็เด็กทั้งหมดนี่มันก็มาจากกำแพงเพชรจากตากจากเพชรบูรณ์จากพิษณุโลกเชียงรายจากอะไรพวกนี้มันก็มาทางนี้นะครับ คือเด็กเนี่ยแล้วแต่ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหาเท่าไหร่เพราะว่าเขามีอะไรมีเฟซมีอะไรนี่เขาก็ติดต่อนะ
ถ้าสมมติมีคนอยากจะมาเรียนโรงเรียนโยมเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรไหมครับที่จะรับ
ไม่มีครับ เขามาเรียนได้เรียนเลยแล้วเราก็พร้อมที่จะส่งให้เรียนตามกำลังความสามารถ
เป็นหน้าที่ระยะยาวที่ภาคภูมิใจ
ครับคือหมายความถึงว่าถ้าเขามีโอกาสจะเรียนถึงปริญญานี่เราพร้อมส่ง
ถาม ถามสักนิดหนึ่งครับ
ครับ
เริ่มแรกตอนที่โยมทำเนี่ยโยมคิดยังไงถึงทำอุดมการณ์โยมเป็นยังไง
อ๋อ
อืม
ผมเป็นครูครับ
อืม
ผมเป็นครูที่ผ่านโรงเรียนฝึกหัดครูพระนครศรีอยุธยาครูผมสอนมาว่าเด็กทุกคนเราต้องดูแลเหมือนลูกเราผมก็เลยติดถ้าตามธรรมดาแต่ก่อนนะผมไม่ได้นั่น ก็ฝากไว้ในชีวิตครูผมก็เลย ต้องดูแลเหมือนกับครูจนกว่าผมจะสิ้นชีวิต
เป็นครูโดยจิตวิญญาณ
ครับเป็นโดยอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าผมก็เป็นอย่างนี้แหละ คือให้ทุกอย่างนะครับชีวิตของครู
อืม
นะผมก็ให้ทุกอย่างไม่นั่นอะไร
อืม
คืออุทิศแล้วครับอุทิศแล้วเพื่อชีวิตครูเพื่อเด็ก
โยมคาดหวังอะไรจากเด็กเหล่านี้ไหม
ไม่คาดหวังเลย
อืม
ปล่อยเขาไปตามเรื่องให้เขาคือให้เขามีโอกาสมีเงินเดือนกินมี การเลี้ยงตัวเองได้อะไรได้
ชีวิตที่ดีขึ้น
ชีวิตที่ดีขึ้นตอนนี้ผมก็ยังทำอยู่ เด็กผมนี่ ยังอยู่กับผมอยู่ ผู้หญิงนะ
อืม
อยู่จังหวัดตากบ้านอุ่มเปียง เดี๋ยวผมถ้าพระคุณเจ้าอยากพบผมจะให้พบผมส่งเรียนคืออุปกรณ์ต่างๆเราซื้อให้ทั้งหมด
โดยใช้เงินส่วนตัว
ครับจะไปเอาเงินใครไม่มีหรอก ก็เงินส่วนตัวอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเราซื้อให้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรทั้งนั้นค่าอาหารวันหนึ่งนี่ต้องจ่ายวันละร้อยละร้อย
เออ เออเออ อา
เนี่ยผมจ่ายอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ
ครับ
เด็กประถมก็จ่ายวันละ20 บาทผมมีเด็กประถมสักประมาณ10 คนได้มั้ง คือให้โดยไม่คิดมูลค่าแล้วก็ไม่คิดตอบแทนไม่คิดอะไรทั้งนั้นแหละคือทำบุญเราอุทิศบุญครับ
สุดยอดครับ สุดยอด
นะครับก็ทำอย่างนั้นแล้วก็ทำมาหลายปีจนอายุ80 กว่าผมเป็นครูเมื่ออายุผมได้18 ปีกับ1 วัน
เออ
ถ้าตามธรรมดาญาติผมตายหมดแล้ว น้องก็ตายพี่ก็ตายเหลือผมอยู่คนเดียว ครับ ก็
กูยังไม่มีเลย บุญอะไร
มันกำลังใจอ่ะมันเยอะนะมันอยู่ที่กำลังใจไม่ใช่ อยู่ที่ร่างกายร่างกายจริงๆนะมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วครับ แต่ว่ากำลังใจเนี่ยคือหมายความถึงว่าถ้าเราจะเดินอะไรอย่างเงี้ยคือใจมันไปแล้วก็ไปได้ ก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ถือว่าชีวิตนี้เราอุทิศแล้ว ก็ไม่ยาก
ตอนนี้โรงเรียนมีความเป็นอยู่ยังไงบ้าง
ก็เด็กทุกคนที่มาเรียนโรงเรียนรับผิดชอบเลี้ยงเหมือนเขาเป็นลูก
อาหาร 3 มื้อ
ทุกอย่างสามมือเสื้อผ้าอะไรแต่อะไรเราให้หมดครับที่หลับที่นอนอะไรแต่อะไรมุ้งม่านทุกอย่าง
ที่นอน อืม ครับ
เขาก็อยู่กับเราก็จัดห้องให้เขาอยู่ผมก็มีครูผมเนี่ยที่เป็นผู้ช่วยนั่น นะทุกอย่างก็โดยเฉพาะหัวเรี่ยวหัวแรงก็คือครูเพนนี่ นะท่าน เข้าใจถึงเรื่องการทำงานของโรงเรียนได้อย่างดีกระทั่งที่ท่านก็อยู่กับผมเนี่ย3 ปี 4 ปีประมาณนั้นนะ
โอ้ ไม่นานเลยแค่นั้น
ไม่นานครับคือท่านจะไม่รู้รายละเอียดอะไรมากนักแต่ว่าท่านก็มีความเข้าใจ
อืม
ผมถึงบอกว่าพระคุณเจ้าจะถามเนี่ยถามผมได้เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกครับ เพราะผมก็ไม่จำเป็นจะต้องไปชี้แจงหรืออะไรที่จะให้ใคร แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมชี้แจงแล้วก็ไม่มาชี้แจงให้ใครอีกนะเพราะว่าผมเคยทำมาเยอะคนที่เคยติดต่อ
ขอบคุณมาก
ที่จะมาทำพัฒนาโรงเรียนอะไรต่ออะไรเนี่ยพอได้เงินมาอะไรต่ออะไรเชิดหายหมดครับผมก็ต้องทำของผมเอง เพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำอะไรทุกอย่างจะมาพัฒนามาอะไรเนี่ยผมดูว่าถ้าไม่ได้ความก็ผมก็บอกว่าท่านไปพัฒนาที่อื่นเถอะ
อืม อืม อืม
นะเพราะผมขี้เกียจเสียเงิน
อืม หือ โยมมีเสียเงินด้วย
เยอะไปครับ
คือแบบว่า อ๋อ จะมาช่วย แต่โยมก็ต้องเสียด้วย อย่างเงี้ยเหรอ?
ครับเขาจะมาช่วยสร้างโน่นสร้างนี่ทำโน่นทำนี่
อืม
นะเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเงินมันไม่พอต้องขาดอีกเท่านั้นเท่านี้หมื่นผมยกตัวอย่างหลังคาเนี่ยหลังคาที่เห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยหลังคาหลังที่ทำอยู่เนี่ย นะมุงหลังคาเนี่ยผมต้องจ่ายเงินไปถึง 20,000 กว่าบาท ทุกอย่างต่อไปนี้ผมไม่ให้ใครทำแล้ว
ซึ่งนั่นคือเลยครึ่งของเงินเดือนโยมไปมากแล้วเนี่ยเงินใช่ไหมบำนาญ
แต่ก็ผ่อนเอาเดือนละ 1,000
ก็ผ่อนเอาไงครับ ครูเพนก็รู้ดีว่าต้องผ่อนเขา
เป็นการสร้
ผ่อนเอาพอดีว่าก็คือคุยกับเจ้าของร้านเนาะ
างภาระให้โรงเรียนอีก
คือเขา
คุยกับเจ้าของร้านแล้วเขาก็ให้
ก็กรุณาไงครับเขากรุณาที่ว่า
อืม
เขาเป็นคนใจบุญคนนึง
ถ้าไม่เอาอย่างนี้เขาก็ไม่มีโอกาสได้
มัน 60,000 68,000จ่ายไป48,000แล้วผ่อนเอาเดือน
อืม
เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นผมถ้าไม่แน่ใจจริงๆนี่ไม่ให้ทำ
ละ1,000
อืมอืม
เพราะขี้เกียจจ่ายเงิน
ครับผม <laughs> เป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับโรงเรียนซะงั้นอ่ะอ่า
โอ้ยส่วนมากที่มานี่สร้างความเดือดร้อนให้โรงเรียนนะครับ ไม่ได้มาทำประโยชน์อะไรมากมายเลย
ที่เป็นรูปเป็นร่างเลย
ผมขอ ทีนี้ผมอยากให้ผอเนี่ยฝากอะไรถึงเด็กๆสักอย่างหนึ่งเป็นคำสอนอะไรก็ได้หรือสัจธรรมอะไรก็ได้ที่อยากจะฝากถึงเด็กๆผมเชื่อว่าเด็กๆพวกนี้จะได้ดู
ก็เราต้องการให้เขาเป็นคนดีประพฤติดี ปฏิบัติดีแล้วมีโอกาสที่จะ ทำให้ตัวเองอยู่รอดในสังคม นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมต้องการและผมก็ทำอย่างนั้น ทำมาตลอด ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน ก็ผมก็เที่ยวส่งเรียนอะไรแต่อะไรนี่ และไม่เลือกรักมากที่ชังไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายส่ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณโยมมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ